สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้มีเรื่องราวที่ท่านที่อยู่ในวงการทำผมทั่วทั้งประเทศพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแนะนำให้ทุกคนนั้นสร้างมาตรฐานวิชาชีพช่างผมไทยเพื่อก้าวไปสู่สากลให้ได้ ที่เราคุยคุยกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ มันจะต้องรวมตัวกันเข้าสู่สมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี กันแล้ว แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เป้าหมายปลายทางของทุกๆวิชาชีพ นอกจากจะโดดเด่นเป็นหนึ่งใน เอ อี ซี ให้ได้ เราต้องฝันไกลแล้วก็ไปให้ถึงในระดับสากล วิชาชีพช่างผมไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับการสร้างมาตรฐานวิชาชีพช่างผมไทยกับทางผู้บริหารของสถาบันโทนี่แอนด์กายประเทศไทยนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานที่ได้รับการรับรองของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานด้วยทางด้านวิชาชีพช่างผมนะคะ ขอแนะนำแขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้ค่ะ ดรสิริฉัตรฉัตรแก้ว และคุณจินนาสืบสายไทยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ป่าพี่จิน่าค่ะ อยากให้พี่ทั้งสองท่านแนะนำนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดเป็นในมุมของผู้ประกอบการหรือสถานประกอบการต้องปรับตัวยังไง แล้วในส่วนของช่างผมหรือพนักงานต้องปรับตัวยังไงคะ
ค่ะในเรื่องของเอาเรื่องของช่างผมก่อนก็ได้นะคะในเรื่องของช่างเนี่ยนะคะเราก็ต้องเพิ่มคือไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวนะคะต้องเหมือนเขาเรียกว่าเพิ่มขีดความสามารถนะคะก็คืออาจจะต้องเพิ่มทั้งทักษะแล้วก็ความเชี่ยวชาญก็ต้องเพิ่มด้วยแล้วก็เพิ่มไปถึงเรื่องของ ทั่วๆไปเช่นเรื่องของบริการเรื่องของจริยธรรมเรื่องของจรรยาบรรณเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีเราต้องทุกอย่างใส่เราก็ต้องเอาความเป็นไทยของเราเช่นคนไทยเรามีวัฒนธรรมที่ดีมี ความเอื้ออาทรอย่างเงี้ยค่ะเอามารวมใช่ยิ้มสยามในขณะเดียวกันก็ต้องพัฒนาฝีมือควบคู่กันไป
มียิ้มสยาม
การสื่อสารเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงคุยกันอย่างนี้เฉยๆค่ะ
ค่ะค่ะ
มันสื่อสารหลายอย่าง ซึ่งในอาชีพเนี้ยปกติเราก็ใช้อยู่แล้ว เวลาที่เราจะทำให้บริการลูกค้าเนี่ยมันต้องสื่อสารกันถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เข้ามาลูกค้าอยากได้ยาวกลับออกไปสั้น แล้วสื่อสารกันไม่ใช่ที่เป็นเรื่องนะคะเพราะการสื่อสารเนี่ยเราใช้กันมานานแล้ว แต่พอมันมีเรื่องของการเปิดเสรีการค้าเนี่ยการสื่อสารมันต้องชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะปกติพูดภาษาไทยเนี่ยยังฟังกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะแล้วตอนนี้ไม่รู้ภาษาอะไรต่อไม่อะไรต่อให้เป็นภาษาอังกฤษภาษากลางก็ภาษาอังกฤษหลายๆสำเนียง นั้น
ก็อาจจะสื่อความกันคลาดเคลื่อน
สื่อสาร ใช่ค่ะไม่ว่าจะสื่อด้วยการคุยกันเขียนหรือภาษากายภาษาใจภาษาตาก็มีนะคะนั้นจะเป็นยาวเป็นสั้นไม่ได้สำคัญมันสำคัญว่าเราสื่อให้ลูกค้าเขาเข้าใจได้ไงว่าสิ่งที่เราจะตัดเนี่ยคุณชอบและเราทำได้
ภาษากาย การที่เป็นเป็นแฟรนไชส์ของสถาบันโทนี่แอนด์กายที่อังกฤษเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้มองวงการนี้มันมันมันพัฒนาหรือว่าอีกกี่ขั้นคะกว่าจะไปถึงในระดับโลกขนาดนั้นนะคะ
ค่ะในระดับโลกนะคะอันนี้เลยเลยเอเชียนไปแล้วนะคะ เราไปถึงระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
เอฟทีเอ กันละ
ถ้าถามพี่ป๋าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะเราจะยืนยันกันว่าคนไทยเอ่อฝรั่งเนี่ยมันจะมี create ดีมาก เขาจะ create ทรงอะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่ออกมาแล้วแบบโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ แต่ว่าเราก็จะรู้สึกเอาใจเข้าข้างตัวเองว่าคนไทยเนี่ยละเอียดเป็นไหมคะ คนไทยนี่ละเอียดโอ้โหรับรองของเราเนี่ยละเอียดมากเรื่องความละเอียดสู้เราไม่ได้
อ่า อ่าค่ะ ค่ะ
แต่ณที่ป๋าทำงานกับต่างประเทศมาแล้วอะไรแล้วเนี่ยฮะเรารู้เลยว่าณบัดเนี้ยนอกจาก create สุดยอดแล้วเนี่ยความละเอียดเขาก็
สุดยอดเหมือนกัน
สุดยอดแล้วเออไม่ใช่ไม่ใช่แค่เราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งนี่ยิ่งละเอียดหนักเข้าไปอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอะต้องต้องปรับตัวละค่ะ
ต้องวิ่งแล้วค่ะ
ต้องปรับตัวแล้วว่า
ใช่ต้องวิ่ง
ไม่ใช่
ต้องวิ่งแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ต้องวิ่ง
ค่ะเดินไม่ไหวแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เราละเอียดกว่าเขาไม่ใช่แล้วนะคะหรือสมัยก่อนว่าเราสานตะกร้ออะไรสวย
ค่ะ
ก็ยังสวยอยู่นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ของเราเราไม่ได้ด้อยลงนะ เราเก่ง
แล้วฝรั่งเขาสานตะกร้อได้ไหมคะ
เขาอาจจะตะกร้อลอดบ่วงไปแล้ว <laughs> ตะกร้ออยู่ในบ่วงเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ จริงค่ะใช่
คือว่า
หมดกันอย่างนี้เราก็ไม่มีจุดเด่น
ใช่ ว่าเรา
เขา
อยากเดี๋ยว
เลย
เขาพยายามสื่อสารไงฮะอะไรดีๆของเราเนี่ยเขาก็จะเอาไปเรียนรู้
ฮะ อ่าอ่า อ่า แล้วก็ต่อ
แถมประยุกต์
แล้วก็
ไปเออ
ต่อ
ใช
เออต่อยอดไป่อีกนั่นแหละคือสิ่งที่
ยอดอีก ไม่ได้ละค่ะไม่ได้ละค่ะค่ะ
สิ่งที่เราต้องกลัวฮะเพราะว่าพี่ป๋าไม่ได้บอกว่าเราไม่เก่งหรือว่าเราเก่งน้อยลงนะเราเก่งยังไงเราก็เก่งอย่างนั้นอะแต่เราเราเก่งอยู่กับที่แต่ฝรั่งเขาเขาเขาเอาไปต่อยอดอย่างที่คุณน้องหนิงบอก
เราเก่งอยู่ตัว
ทีนี้มีเรื่องที่คนที่อยู่ในวิชาชีพช่างผมอาจจะสนใจนะคะก็คือเรื่องของการทดสอบมาตรฐาน
อืมค่ะ
ฝีมือของช่างผมซึ่งที่นี่เป็นที่แรกในกรุงเทพมหานครที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงแรงงานอันนี้มันสำคัญยังไงคะทำไมต้องสอบและถ้าไม่สอบมันจะเป็นยังไงคะพี่ป๋า
ค่ะ ค่ะ ค่ะกรุงเทพค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยมีนโยบายที่จะให้ทดสอบมาตรฐานผมหญิงมาตรฐานผมชายแต่ว่าในความเป็นช่างผมบ้านเราเนี่ยคนไทยรักอิสระอะไรที่จะบังคับมากก็จะไม่ค่อยชอบซึ่งมีความรู้สึกว่าก็เก่งแล้วตัดเก่งแล้วทำไมต้องสอบเออทำไมต้องสอบ
ทำไมไม่สอบและถ้าสอบไม่ผ่านเนี่ยมันจะรู้สึก
เออทำไมทำไมแล้วก็รู้สึกว่าเก่งอ่ะต้องสอบเพื่ออะไรเรื่องพื้นฐานแต่ปรากฏว่าในอนาคตเนี่ยเราก็มองไปถึงว่าเนี่ยค่ะการเปิดค้าเสรีเนี่ยนะฮะ
เสียใจมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการฝรั่งหรือต่างชาติเข้ามาทำอาชีพผมในอนาคตเนี่ยเราก็กำลังจะเอ่อเรียกร้องแล้วก็รวมตัวกันให้ขอให้รัฐบาล
มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขสักนิดนึง
ออก มีการทดสอบของรัฐบาลเหมือนกันเวลาที่เราจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเราก็จะต้องไปสอบไลเซนส์เขาใบอนุญาตเขาว่าสอบไม่มาตรฐานเขาไหมถึงจะรับเราแต่ถ้าช่างผมเข้ามาเมืองไทยเราก็ต้องการให้มีอย่างนี้เหมือนกันในอนาคตต่างชาติจะมาทำเมืองไทยก็ต้องสอบข้อสอบของเรา
อื ม อื
ให้ผ่านเหมือนกันว่าเฮ้ยต้องได้อย่างนี้อย่างนี้นะเราถึงจะให้ทำเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากคนไทยเองทุกร้านก็ควรจะมี
ม ค่ะ
แปะเอาไว้ว่าเออช่างของร้านเราได้สอบมาตรฐานกระทรวงแรงงานแล้วนะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยๆมันเป็นสิ่งที่ให้ความเชื่อมั่นได้ระดับหนึ่งว่าพื้นของเราที่สุดเด็กที่อ่อนที่สุดของเราก็ต้องผ่านการทดสอบกระทรวงแรงงานแล้ว
ให้ความเชื่อมั่น ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพี่ป่าและพี่จีน่ามากๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของช่างผมไทยในเวลานี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
มีประเด็นพูดคุยกันหรือว่าแนะนำรายการเข้าไปพูดคุยกันได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์นะคะ เข้าไปคุยใน Twitter ก็ได้ค่ะ หนิง เอ็น เอ็น จี แล้วก็ underscore สายสวรรค์ S A I S A W A N นะคะ แล้วก็แชทวิทสายสวรรค์ขยันยิ่งก็เป็นแฟนเพจของเราใน Facebook ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ